สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันตุลาการคลิปนี้ก็มาดูอ่าผักคันจองแคบหมูค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ก็จะมีเต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะกระเทียมเจียวมีกระเทียมเจียวมีพริกขี้หนูแห้งทอด มีผงชูรสครึ่งช้อนชาค่ะเอามาดูกันเลยค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะผักคันจองแคบหมูค่ะดูเลยค่ะน้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ ผักคันจองลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักคันจองลงไปแล้วก็ผัดค่ะ ผัดให้ผักคันจองสลดนะคะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แซ่บๆนำกันนะคะพี่น้อง ผัดผักคันจองแคบหมูกรอบสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยจ้า นี่ค่ะแล้วเราก็จะใส่เครื่องปรุงนะคะมีเต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ อ่าเราใส่กระเทียมเจียวลงไปครึ่งหนึ่งนี่ค่ะแซ่บๆเลยค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่น้ำตาลทรายใส่ลงไปเลยค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ผงชูรสใส่ลงไปเลยค่ะ พริกลูกโดด ครึ่งหนึ่งค่ะนี่ค่ะ ผัดเลยค่ะนี่ค่ะ ใช้ไฟแรงๆนะคะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะผัดเลยค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันนะคะจะใช้ไฟแรงนะคะผัด ผัดผักกันจองเนี่ยเราจะใช้ไฟแรง ผักกันจองก็จะกรอบอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆเลยค่ะพี่น้องเลยค่ะอือหือ เลิศรสเลยค่ะนี่ค่ะกรอบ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  แซ่บๆเลยค่ะนี่ค่ะ เซ่สุดยอดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่แคบหมูลงไปเลยค่ะ ใส่แคบหมูน้ำเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราผัดผักกันจองแคบหมูค่ะเนี่ยค่ะเราต้องใส่แคบหมูลงไปด้วย คุณพันก็ลืมค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะใส่แคบหมูเรียบร้อย ปิดไฟปึ๊บปึ๊บปิดไฟเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะปิดไฟเลยค่ะเดี๋ยวผักคันจองซ้ำซ้ำช้ำช้ำช้ำค่ะ เดี๋ยวผักคันจองช้ำค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะผัดผักคันจองแคบหมูกรอบอร่อยอร่อยค่ะมาทานด้วยกันนะคะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะอร่อยมากเลยค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ ผัดผักกันจองแคบหมูกรอบค่ะพบกับคมพันได้ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ